สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน วันนี้แอดมินไม่ได้มาอัดคลิปนิยายนะคะ แต่ว่าจะมากล่าวขอบคุณนะคะสำหรับของฝากจาก เอฟ ซี ผู้ใช้นามแฝงว่าไต้หวันหรรษานะคะ อุตส่าห์ส่งมาไกลจากไต้หวันเลยค่ะ แอดมินก็ไม่รู้จะกล่าวขอบคุณยังไงดีนะคะ แค่ติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมิน แล้วก็แอดมินเองก็มีพลังใจที่ดีในการทำคลิปต่อๆไปแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณมากๆจากใจจริงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็สำหรับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ อย่างที่แอดมินเคยบอกไปนะคะว่า เอ่อ ทุกๆการติดตาม ทุกๆการเม้นต์นะคะ ก็คือกำลังใจที่ดีสำหรับแอดมินนะคะ แอดมินอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็จะพยายามตอบให้ครบทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ